นู่น มันไปหันไปหันมาไว้ใบพัดนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูพอดูถนนนะเว้ย กลับบ้านพรุ่งนี้เลยนะ
รถเยอะจังวะ
ก็มาเที่ยวกันนะเลย ภูเพียงฟ้า
ไหนไปไหนอ่ะ
ต้องไปมั้ง อันนี้ผาจันผางาม เฮ้ยจริงป่ะเนี่ยไปไหนเนี่ย ฮะ ตกลงไปไหนเนี่ย
ไหนกูยังไม่เห็นเลยไอ้กังหันน่ะ
นู่นนะขึ้นมาข้างบนนู่นนะ
อยู่ฝั่งทางนี้
อ้าวก็พวกมันถึงใกล้ๆนี่เองนี่หว่า
มันเหมือนใกล้เนาะ
วิ่งเลยยังอ่ะ
มันหายไปไหนแล้ววะ
น้ำจะน้ำไหลออก
โน่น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 
โอ้นู่นไง นู่นน่ะคนอยู่ข้างบนนู่นน่ะ
เออ
มันสันเขื่อนหรือสันเขาวะเนี่ย
เออถึงว่า
สันเขื่อนก็ได้ก็สันเขาก็ได้
ฮะ นี่มันสันเขาแล้วเนี่ย
แล้ว
ก็แลเตี้ยเนาะแต่อยู่โอ้ดูคนนี่เป็นมดเลย
เออ
มีป้ายรถ
กี่บาท ห้ามเข้า ยินดีต้อนรับทุกท่านต้องห้ามเข้าต้องบอกยินดีต้อนรับเอาไว้กูแน่
เอาเลยเอา
มันติดป้ายว่าห้ามเข้าแล้วก็ยินดีต้อนรับด้วยอ่ะ
เออแล้วโบกกูเข้าเลยนะ อันน่ะวันนี้ก็ไม่เอาเอาอันนู้นไฟหมดแล้วน่ะ
อุ้ยเหรอคะ
ลองจะล่วงแป๊กไปด้วย
แต่ธรรมดาจะกล้าเอายื่นข้างนอกวันนี้ไม่กล้าเลยผมรถเร็ว แต่ที่วัดเข้าไปวัดนู่นยื่นข้างนอกเลย
โอ้พี่ชายพามาดูกังหันจัง
เขายายเที่ยงอย่าเขาป้าเที่ยง ป้าเที่ยงอยู่ไหนป้าเที่ยงผมมาหานี่
มีศาลยายเที่ยงอยู่ข้างหน้าไง
ป้าเที่ยงอยู่ไหนป้าเที่ยงโอ้ยลมแรงกว่าว่าแล้วมันติดพัดลม
อ๋อนู่นนู่นอยู่นู่นอีกนู่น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 
โอ้ยมันอ้อมเลยเหรอ โอ้
เออน้ำอะไรอยู่บนเขา
น้ำอะไรอยู่บนเขาเนี่ย โอ้ยอ่ะ
เออ เอานู่นอีกสามอันเอ้า นู่นอีกตั้งสี่อันนู่นน่ะเราวิ่งเลยมานู่นน่ะ
อ้าว เอาแล้วมันไม่เห็นน่ะ
เออ เขาเยเที่ยง
อ๋อนั่นจอดรถตรงนี้
แล้วน้ำตรงนี้มาไงหรือมันดูดขึ้นมา
เออน้ำ อันตรายปีนป่าย
แล้วมันดูดขึ้นมาป่ะน้ำเนี่ย
หรือว่าสิ
อ้าวนี่ไงของกินเยอะแยะ
เออ
ให้จอดเหรอไอ้ให้จอดตรงนี้แล้วเดินเอาอ๋อมีรถกอล์ฟนี่
น่าจะเนาะ
จอดตรงไหนก็จอดเลยจะกินก่อนหรือจะเดินก่อนเดี๋ยว
เนี่ยของกินเยอะแยะเลย อ๋อเขามีจักรยานให้เช่าจักรยานด้วย
เออโอเค
เอาแล้วรถคันนี้มันจอดยังไงวะ
ไหนมาถอยเข้าไงเราก็ถอยเข้านี่
เนี่ย ไม่ใช่ มันเลนมันอ่ะเลนมันอ่ะ
ไม่จอดรถจักรยาน
นี่ไงเขามานั่งกินอยู่เนี่ยบอกไม่มีอะไรกินเห็นไหม
ไอ้ตอแหล
โธ่ มันอยากให้กินก็บอก
ไม่ใช่มันเวลามันจอดอะมันจอดคล่อมเลนนะ
อืม เดี๋ยวก็มีปัญหากันก็ไอ้นั่นหรอก
กับเราอะเหรอ
เนี่ยอีตาลุงอะไรที่แต่ก่อนเนี่ย เอาดูนี่หลุดด้วยกัน